บทที่สามของเสียในระบบต้นทุนช่วงการผลิต ในการผลิตหนึ่งหนึ่งนั้นนะครับ อาจจะมีของเสียเกิดขึ้นได้โดยของเสียนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ของเสีย แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ ของเสีย ในระดับปกติ กับสอง ของเสีย ในระดับที่เกินกว่า ปกตินะครับ ของเสียปกตินั้นก็เกิดจากการผลิตที่มีประสิทธิภาพนะครับโดยเราเชื่อว่าในการผลิตนั้นเนี่ยอาจจะมีของเสียเกิดขึ้นได้ในกระบวนการผลิตนะครับเรายอมรับได้นะครับถ้าเกิดจะมีของเสียเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของของเสียเกินปกตินั้นมันเกิดจากกระบวนการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพอาจจะเกิดจากพนักงานขาดทักษะในการผลิตนะครับหรือวัสดุที่เอามาใช้ในการผลิตนั้นมันด้อยคุณภาพหรืออุปกรณ์เก่าชำรุดเสียหายก็เลยทำให้การผลิตนั้นมันมีของเสียเกิดขึ้นเกินกว่าปกตินะครับดังนั้นสิ่งที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะครับว่า พนักงานไม่มีคุณภาพวัสดุไม่มีคุณภาพเครื่องมือไม่มีคุณภาพเนี่ย มันก็เกิดจากการผลิตภายใต้การผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับเพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆมันไม่เอื้ออำนวยนะครับเมื่อมันมีของเสียเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีระดับ จำนวนของของเสียนั้นมันมากกว่าปกติที่ยอมรับได้นะครับเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราควรต้องทราบคราวนี้แล้ว ต้นทุนของของเสียเนี่ยมันจะ เอามาคำนวณอย่างไรบ้างในรายงานต้นทุนการผลิตนะครับเพราะว่าในการเรียนระบบต้นทุนช่วงการผลิตเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตกันใช่ไหมครับดังนั้นผมก็จะบอกงี้นะครับว่าของเสียปกตินั้นเนี่ย เราถือว่ามันอยู่ภายใต้การผลิตที่มีประสิทธิภาพดังนั้นต้นทุนของเสียดังกล่าวที่เกิดขึ้น จะถือเป็น ต้นทุน ของหน่วยดี หมายความว่าเวลาที่เราทำการผลิตมาเนี่ยนะครับมันมีของเสียเกิดขึ้นนะครับสมมุติว่าเป็นโรงงานผลิตขวดหมึกแล้วกันนะครับ ผลปรากฏว่าขวดหมึกที่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้ทำเสร็จเลยเนี่ยขวดมันแตกนะครับฝามันบิ่น เราก็ดึงมันออกมา แต่ ที่มันเป็นของเสียเนี่ยมันมีต้นทุนมามันอาจจะมีทั้ง ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ ขึ้นมานะครับแต่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันเสียนะครับต้นทุนที่เกิดขึ้นสำหรับการผลิตของเสียชิ้นนี้เนี่ยสมมุติว่ามีอยู่ด้วยกันสิบบาทเนี่ยนะครับเราจะเอาต้นทุนของของเสียดังกล่าวเนี่ยไปรวมเป็นต้นทุนของหน่วยดีตอนที่ สุดท้ายแล้วเรารู้หน่วยดีว่ามันมีกี่ชิ้นเราก็เอาต้นทุนอันนี้ไปรวมกับหน่วยดีด้วยแล้วก็หารออกมาเป็นต้นทุนต่อหน่วยของหน่วยดีไปดังนั้นต้นทุนของเสียดังกล่าวจะถือเป็นต้นทุนของหน่วยดีก็คือเอาต้นทุนของมันเนี่ยไปรวมกับต้นทุนของหน่วยดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเสียที่เกินปกติเนี่ยนะครับ จะถือเป็น ค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงาน คือจะไม่มาถือเป็นต้นทุนของสินค้าแล้วแต่จะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับ หรือผมอาจจะบอกอย่างนี้นะครับว่าในการจัดทำงบกำไรขาดทุนที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะครับก็คือการนำรายได้ ตั้งไว้นะครับแล้วก็ไปหักกับค่าใช้จ่าย ออกมาก็จะกลายเป็นผลลัพธ์อาจจะเกิดกำไร หรือขาดทุนก็ได้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยจะบอกอย่างนี้ว่าในส่วนของหัวข้อค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็รู้กันโดยทั่วไปเลยนะครับว่าค่าใช้จ่ายนั้นมีสองเพศ ก็คือค่าใช้จ่ายในส่วนของต้นทุน กับค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ดังนั้นของเสียที่ผมเพิ่งพูดจบไปเนี่ยนะครับมันจะมีสถานะที่อยู่ต่างกัน ถ้ามันเป็นต้นทุนของเสียปกติ มันจะมาเป็นส่วนนี้ครับ เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละแต่ถือเป็นในส่วนของต้นทุนนะครับอยู่ในส่วนของงานระหว่างผลิตนะครับ แต่เกิดเป็นของเสียที่เกินกว่าปกตินะครับมันอยู่ภายใต้การผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันจะถือเป็นผลขาดทุนเลยนะครับโดยผลขาดทุนดังกล่าวนั้นจะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เนี่ยนะครับนี่คือที่อยู่ของมันนะครับระหว่างของเสียปกติและของเสียเกินปกตินะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รูปร่างหน้าตาของรายงานต้นทุนการผลิตกันนะครับ เวลาที่เราจะทำรายงานต้นทุนการผลิตกันเนี่ย เวลาถ้ามันมีของเสียเกิดขึ้นนั้นของเสียจะไปอยู่ในส่วนไหนของรายงานต้นทุนการผลิตครับ ในการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตกันเนี่ยนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสี่ส่วนใช่ไหมครับ ก็คือ ส่วนที่หนึ่ง ก็คือปริมาณ การผลิต ส่วนที่สอง ก็คือ หน่วยเทียบเท่า ส่วนที่สามก็คือต้นทุนต่อหน่วย และส่วนที่สี่ ก็คือสรุปต้นทุน มีอยู่สี่ส่วนนี้นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้ามันมีของเสียเกิดขึ้นทั้งของเสียปกติและเกินกว่าปกตินั้น ไอตัวของเสียนั้นจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนของรายงานต้นทุนการผลิตนะครับ เริ่มที่ปริมาณการผลิตก่อน ในส่วนของปริมาณการผลิตนั้นมีหน่วยนำเข้า กับที่ หน่วยที่ผลิตเสร็จ และ งานระหว่างผลิต โดยในส่วนของที่ผลิตเสร็จและงานระหว่างผลิตนั้นก็จะแบ่งออกเป็น ที่ผลิตเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็งานระหว่างผลิต ปลายงวด เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีของเสียเกิดขึ้นนะครับของเสียจะมาอยู่ในตำแหน่ง หัวข้อนี้ครับก็คือถ้ามันมีของเสียปกติก็จะมาเขียนเลยนะครับว่าของเสีย ปกติว่ามีอยู่ด้วยกันกี่หน่วยนะครับเนี่ย มันก็จะมีตัวเลขมาว่าของเสียปกตินั้นมีกี่หน่วยหรือถ้าเกิดมันมีของเสียที่เกินกว่าปกติด้วยก็จะอยู่ตรงนี้ครับของเสีย เกินปกตินะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือในส่วนของ จุดแรกเลยนะครับที่มันจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในกรณีหน่วยเทียบเท่าเวลาเราคำนวณเนี่ยเทียบเท่าเนี่ยนะครับก็จะมี ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ นะครับแล้วก็มีส่วนประกอบก็คือที่ผลิตเสร็จ แล้วก็งานระหว่างผลิต ปลาย ก็คือเอาที่เสร็จนั้นไปบวกงานระหว่างผลิตปลายก็จะได้มาอย่างนี้นะฮะ ที่เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนงานระหว่างผลิตปลายก็จะมีทั้ง ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ และถ้าเกิดมันมี งานระหว่างผลิตต้นงวดด้วย เราก็จะเอาไปหัก งานระหว่างผลิต ตอนต้นงวดซึ่งถ้าเราจะเอางานระหว่างผลิตต้นงวดมาหักได้นั้นก็คือการคำนวณตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนนะครับ ก็จะต้องมีการหักต้นงวด แต่เกิดเป็นวิธีถัวเฉลี่ยก็ไม่หักนะครับตรงนี้เราคงทราบกันอยู่แล้ว คราวนี้เวลามีของเสียเกิดขึ้นเนี่ยของเสียก็จะมาอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ อยู่ในหัวข้อบวก ของเสีย ปกติ นะครับเราก็จะมาใส่ตรงนี้เป็นตัวบวก แล้วเกิดมันมีของเสียเกินปกติก็จะมาใส่ตรงนี้เช่นกันนะฮะของเสีย เกิน ปกติเป็นตัวบวก เห็นไหมครับนี่คือจุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับกรณีมีของเสีย ในส่วนของต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มี หน้าตาอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเพราะว่าการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันก็จะเอาหน่วยเทียบเท่ามาเป็นตัวหารโดยไอ้หน่วยเทียบเท่าที่เป็นตัวหารเนี่ยมันก็มีของเสียเข้าไปอยู่ในนี้แล้วดังนั้น มันก็อยู่ในหน้าตาแบบเดิมๆนะฮะเพียงแค่ไส้ในของมันก็จะมีของเสียเข้ามาเป็นตัวคำนวณด้วยนะครับ ส่วนสรุปต้นทุนเนี่ยก็จะมีกระทบครับสรุปต้นทุนแบ่งออกเป็นที่ผลิตเสร็จ ที่ผลิตเสร็จนะครับ กับ งานระหว่างผลิต ปลายงวด คราวนี้ถ้าเกิดมันมีของเสียเกิดขึ้นนะครับผมจะพูดถึงของเสียปกติก่อนนะครับถ้ามันมีของเสียปกติเกิดขึ้นเนี่ยของเสียจะอยู่ตรงหัวข้อที่ผลิตเสร็จนะครับจะเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีของเสีย ปกติเกิดขึ้นตรงนี้ เอามารวมกับ ต้นทุนของที่เสร็จด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าของเสียปกติเนี่ยจะถือเป็นต้นทุนของหน่วยดีนะฮะเนี่ยฮะ มันไปรวมกับที่เสร็จด้วยเห็นไหมฮะ และในบางครั้งเนี่ยอาจจะมี ของเสีย ปกติ อยู่ในหัวข้อของงานระหว่างผลิตปลายงวดด้วยก็ได้ ตรงนี้อาจจะมีหรือไม่ก็ได้ นะครับมันขึ้นอยู่กับจุดตรวจสอบ ของของเสียเนี่ยครับว่าจุดตรวจสอบนั้นมันจะได้ตรวจสอบงานระหว่างผลิตปลายงวดหรือไม่นะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่โดยหลักๆแล้วมันจะต้องมีตรงนี้แน่นอนของเสียปกติต้องมีอยู่ตรงนี้นะครับของเสียปกติจะต้องมีอยู่ที่เสร็จแต่อาจจะมีอยู่ที่งานที่ไม่เสร็จก็ได้นะครับ และ กรณีของเสียเกินปกติมันจะเพิ่มมาอยู่ตรงนี้ครับเป็นหัวข้อใหม่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าของเสีย เกินปกติ มันจะขึ้นมาเป็นตัวหลักของหัวข้อที่สี่เลยเห็นไหมฮะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาอยู่เป็นของเสียเกินปกติ มันจะมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าเวลามีของเสียนั้นมันมีจุดไหนบ้างที่ผมดอกจันเนี่ยนะครับ นี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าจุดแต่จุดนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ขึ้นอยู่กับจุดตรวจสอบหน่วยเสียว่าจะได้ตรวจสอบงานระหว่างผลิตหรือไม่นะครับ